ขอต้อนรับน้องๆเข้าสู่งาน RSU Open House 2025 Oho เยอะนะม.รังสิต ไปดูบรรยากาศอันแสนสนุกกันเลย สายเศรษฐกิจธุรกิจ สายนี้มีด้วยกัน 4 คณะ ใครที่อยากมี skill ด้านการเงินยุคใหม่ เข้าใจง่ายทันสมัย ห้ามพลาดที่นี่ คณะบัญชี
คณะบัญชี
ที่นี่เน้นการเรียนบัญชีควบคู่เทคโนโลยีดิจิทัล เตรียมพร้อมสู่สายอาชีพนักบัญชียุคใหม่ คณะนี้มีกิจกรรมมากมายให้น้องๆได้ร่วมสนุกเกี่ยวกับงานบัญชี เปิดโลกบัญชีให้ง่ายขึ้น หรือจะเป็นซุ้มผลงาน และพี่ๆที่ประสบความสำเร็จมาให้ความรู้ควบคู่ไปด้วย ส่วนใครที่สนใจด้านเศรษฐกิจ วิเคราะห์วางแผนเชิงนโยบาย นี่เลย คณะเศรษฐศาสตร์ ที่นี่มุ่งพัฒนาความคิดวิเคราะห์เชิงเศรษฐกิจ และการประยุกต์ใช้ข้อมูลเพื่อการตัดสินใจเชิงนโยบาย ภายในคณะนี้มีกิจกรรมสนุกไม่แพ้กัน โดยจะมีพี่ๆพาน้องๆไปเล่นรู้ลุย กับอาชีพแห่งอนาคตในยุคเศรษฐกิจดิจิทัล และยังมีกิจกรรมเกมการ์ดให้น้องๆได้สนุก แถมยังสอดแทรกด้วยความรู้ให้ง่ายต่อความเข้าใจอีกด้วย
วิทยาลัยบริหารธุรกิจ เฮ้
มากันต่อที่วิทยาลัยบริหารธุรกิจสำหรับใครที่มีความฝันอยากทำธุรกิจของตัวเอง หรือทำงานสายงานบริหารหลากหลายด้าน เช่น ด้านการประกอบการ การเงิน การตลาด ระบบขนส่ง ธุรกิจอาหารการแปรรูป รวมถึงธุรกิจระหว่างประเทศ ที่นี่เน้นการเรียนรู้เชิงปฏิบัติ ผสมผสานนวัตกรรม และผู้ประกอบการ เพื่อสร้างผู้นำธุรกิจรุ่นใหม่ กิจกรรมจัดหนักจัดเต็มมากๆ เช่น กิจกรรมการทดลองเป็นผู้ประกอบการ โดยการจัดเรียงสินค้าให้ขายดี ทดลองเป็นเจ้าของร้านเหมือนเป็นนักธุรกิจจริง พาชมคลังสินค้าจำลอง เคลื่อนย้ายสินค้าและเรียนรู้เบื้องหลังระบบขนส่งสินค้า ใครที่สนใจด้านกีฬาหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชากีฬากอล์ฟสถาบันกีฬา มุ่งพัฒนานักกอล์ฟมืออาชีพครบวงจร โดยการเรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติจากผู้เชี่ยวชาญในวงการจริง ภายในงานมีกิจกรรมตีกอล์ฟ การแข่งขันกีฬาบาส กิจกรรมกีฬาหลากหลายประเภท อาทิ วอลเลย์บอล เทเบิลเทนนิส แบดมินตัน พร้อมบูธสมัครเพื่อคัดเลือกเข้ารับทุนความสามารถพิเศษทางด้านกีฬาอีกด้วยและสุดท้ายใครที่มองเห็นช่องทางอาชีพ จากการบริการงานด้านธุรกิจท่องเที่ยว เช่นเชฟ โรงแรม แอร์โฮสเตส วิทยาลัยท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมการบริการที่ม.รังสิตตอบโจทย์เป็นอย่างมาก ที่นี่เน้นประสบการณ์จริงในอุตสาหกรรมบริการมาตรฐานสากล และทักษะการบริหารจัดการครบวงจร วิทยาลัยการท่องเที่ยวจัดเต็มโอ้โหเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นการได้ขึ้นเครื่องบินจำลองเสมือนได้นั่งอยู่บนเครื่องบินจริง พร้อมการบริการของลูกเรือ และสาธิตความปลอดภัยบนเครื่องบิน ในด้านของโรงแรมน้องๆ ยังได้ลงมือทำจริง หยิบ shaker แล้วสร้างสูตรเครื่องดื่มในแบบตัวเอง และยังได้ลงมือทำครัวจริงกับสุดยอดอาจารย์เชฟดีกรีเชฟกระทะเหล็กอีกด้วย
RSU Chef School ค่ะ
ทำไมถึงต้องมาเรียนสายเศรษฐกิจธุรกิจม.รังสิต เพราะมหาวิทยาลัยรังสิตโดดเด่นด้านนวัตกรรม การเรียนเชิงปฏิบัติจริง และการพัฒนานักศึกษาสู่ความเป็นมืออาชีพในระดับสากล